มาแจ้งความค่ะ
แจ้งเรื่องอะไรครับ
ฆาตกรรมค่ะ
ได้คิวหรือยังครับ
จากภาพยนตร์ไทยตลกร้ายที่ผสมผสานความ dark เรื่องราวฆาตกรรม และความลุ้นระทึกออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม เรื่องตลก หกสิบเก้า ในวันนี้ Netflix ได้หยิบเรื่องราวของมันมาทำเป็นฉบับซีรีส์ในชื่อเดียวกัน นำแสดงโดยใหม่ดาวิกา ผมดูจบแล้วเป็นยังไงบ้าง แตกต่างกับฉบับภาพยนตร์มากน้อยแค่ไหน มาฟังรีวิวกันครับกับจังหวะจะรีวิวเรื่องตลก หกสิบเก้า เดอะซีรีส์ ผลงานซีรีส์จากพี่เป็นเอกรัตนเรือง ใช่ครับ พี่เป็นเอกกลับมากำกับให้กับเรื่องตลก หกสิบเก้า เดอะซีรีส์ ที่ผมพูดแบบนี้เนี่ย เพราะว่าฉบับหนังเมื่อหลายปีก่อน เรื่องตลก หกสิบเก้า ก็กำกับโดยพี่เป็นเอกนี่แหละครับ การกลับมากำกับเรื่องตลก หกสิบเก้า เดอะซีรีส์ นี้ได้มีการหยิบนำเอาเรื่องราวที่ยังคงเคารพฉบับภาพยนตร์ แต่ก็มีกิมมิคต่างๆ เล็กๆน้อยๆ เรื่องตัวละคร เรื่องสถานการณ์แล้วก็มีฉากต่างๆ เพิ่มเข้ามานิดหน่อยนะครับ แตกต่างจากฉบับภาพยนตร์ นี่เป็นการรีเมคที่เราจะเห็นมุมมองที่แตกต่างไม่มากก็น้อยครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องตลก หกสิบเก้า เลย มาดูฉบับซีรีส์ก่อนก็ได้ครับ สนุกไม่แพ้กับฉบับภาพยนตร์เลย โดยตัวซีรีส์นะครับ on air อยู่บน Netflix แล้วก็มีจำนวนตอน หก ตอน ตอนละประมาณ สี่สิบ นาทีครับ หลังจากที่ผมดูจบนะครับ ต้องบอกว่าผมเคยดูฉบับหนังมาแล้ว แต่ว่ามันก็คลับคล้ายคลับคาครับ มันนานมากละ ก็รู้ครับว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเกี่ยวกับผู้หญิงที่ชื่อตุ้มตกงานในช่วงที่เศรษฐกิจแย่ แต่โชคชะตาก็เล่นตลกครับ เพราะว่าอยู่มาวันหนึ่งตอนที่เขาไม่มีงานทำแล้ว ตุ้มได้รับพัสดุชิ้นหนึ่ง ซึ่งในกล่องนั้นมีเงินหลักล้านบรรจุอยู่ข้างใน ตุ้มจึงเลือกที่จะเล่นกับโชคชะตานำเงินหลักล้านที่อยู่ในกล่องนั้น กลับมาตั้งตัวเองใหม่ แต่มันก็ไม่ง่ายแบบนั้นครับ เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ดูจะค่อยๆยุ่งเหยิงมากขึ้น มีคนตามหาเงินหลักล้าน แล้วก็มีเรื่องราวที่ลึกลับซับซ้อนอยู่เบื้องหลังที่มาที่ไปของเงินล้าน ทำไมมันถึงมาอยู่กับตุ้ม แล้วนี่คือโชคชะตาที่จะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ เรื่องตลก หกสิบเก้า ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดู
คุณผู้หญิงเห็นกล่องพัสดุที่มาวางหน้าห้องบ้างไหมครับ
ผมจะพูดในมุมมองจากคนที่เคยดูหนังมาแล้ว แต่ผมก็จะรีวิวในส่วนที่ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยดูฉบับหนังมาก่อน มาดูฉบับซีรีส์ก็จะได้รับความสดใหม่ไปอีกแบบนะครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าใครที่เคยดูหนังมาแล้ว เรื่องตลก หกสิบเก้า เส้นเรื่องจะเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ฉากการฆาตกรรม ใครอยู่ใครไป มีตัวอะไรเข้ามาพัวพันกับเรื่องราวบ้าง ก็ยังคงมีแบบนั้นอยู่นะครับ แต่ว่าระยะเวลา หก ตอนตอนละ สี่สิบ นาทีเนี่ย มันก็สามารถขยายเรื่องราว หาเวลาไปเล่ามุมมองอื่นๆได้มากขึ้น ทั้งเรื่องของตำรวจ แล้วก็ผู้หญิงที่ชื่อจิ๋มที่เป็นแฟนของตำรวจนะครับ ในหนังมันเป็นยังไงมันจะจบอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ ผมจะไม่ spoil นะครับว่าในซีรีส์จะเป็นยังไง แต่ว่าเขาจะมีเหตุการณ์ What If เข้ามาอีกครับ แล้วก็จะมีเรื่องของความแฟนตาซีเบาๆเข้ามาด้วย ทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้น และถึงนี่จะเป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากฉบับภาพยนตร์นะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในตัวซีรีส์คือเหตุการณ์ปัจจุบันครับ มันไม่ได้เอาหนังมารีเมคแล้วก็ไปเล่าเรื่องราวของยุคนั้น แต่มันคือการนำเรื่องราวของเรื่องตลก หกสิบเก้า มาใส่ในยุคปัจจุบัน ผ่านเรื่องราวแบบเดิม ตัวละครคนเดิม แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆเพิ่มเข้ามาครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นถึงสถานการณ์โควิด เราจะได้เห็นถึงสถานการณ์การเมืองที่ผ่านมา เรื่องสังคมของสังคมผู้มีอำนาจ สังคมในทุน แล้วก็ผู้รักษากฎหมายนะครับ ผมจะไม่ spoil ว่าซีรีส์จะลงลึกไปแค่ไหน แต่ว่าก็เล่าออกมาได้อย่างจัดจ้านและตรงไปตรงมาพอสมควร อาจจะไม่ได้มีการเล่าเรื่องการเมืองผ่านสถานการณ์ขนาดนั้น แต่ว่าเขาจะเล่าเรื่องการเมืองผ่านเสียงหรือว่าองค์ประกอบภายในตัวซีรีส์นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วซีรีส์เขาต้องโฟกัสกับเรื่องราวเส้นหลักนั่นก็คือ ตุ้มจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่ตุ้มเนี่ยเจอเงินหนึ่งล้าน และมันก็ค่อยๆ deep ขึ้น deep ขึ้น เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมมากขึ้น ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ การเอาตัวรอดจากตำรวจ การเอาตัวรอดจากความผิด มันจะค่อยๆเข้มข้นขึ้น และไปสู่บทสรุปที่อ่ะถ้าใครเคยดูหนังมาแล้วก็จะรู้ใช่ไหมครับว่ามันจบยังไง แต่ถ้าใครยังไม่เคยดูก็จะยังไม่รู้ เอาเป็นว่ามันจบได้คล้ายกับฉบับหนัง แต่ก็ไม่เหมือนกับฉบับหนังซะทีเดียว ส่วนฉากต่างๆที่นำไปสู่สถานการณ์ต่อๆไป ที่มันทำให้เส้นเรื่องต้องเดินต่อไปได้ ฉากฆาตกรรม ใครอยู่ใครไป ใครเคยดูหนังมาแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ยังไงก็ดีฟังหูไว้หูก็ดีครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้ดูฉบับหนังมาก่อน จะดูฉบับซีรีส์นะครับ ผมดูเมื่อนานมาแล้ว นานมากจริงๆ นานจนบางทีแล้วก็ลืม
ตลกปะเนี่ย ปัญหาชาวเหรอ แม่งไม่เหมือนในหนังไปหน่อยเหรอวะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมพูดง่ายๆเลย ใครยังไม่เคยดูฉบับหนัง เรื่องตลก หกสิบเก้า จะเป็นซีรีส์ที่ทำให้คุณรู้สึกลุ้นระทึกไปกับเหตุการณ์ ลุ้นระทึกไปกับเรื่องราวตลกร้ายที่เขา present ออกมาได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าใครดูฉบับหนังมาแล้ว นี่ก็จะเป็นการหวนรำลึกถึงภาพยนตร์ตลกร้ายขึ้นหิ้งอีกเรื่องหนึ่งของประเทศไทยครับ ดูเอาพอ joy ๆพอครับ เพราะว่าระยะเวลาในการเล่าเรื่องของเขาก็ตอนละ สี่สิบ นาที แล้วก็มีแค่ หก ตอนเท่านั้นเองครับ แต่ทีเด็ดของเรื่องตลก หกสิบเก้า ฉบับซีรีส์เนี่ยที่ผมชอบเลยนะก็คือ มันมีความเสียดสีมากขึ้นแบบเห็นชัดๆเลยครับ ทั้งเรื่องของตำรวจ เรื่องของความโลภของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นตัวตุ้มเอง หรือว่าตัวตำรวจ หรือว่าจะเป็นผู้ที่มาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้ เพียงแค่เงิน หนึ่งล้านบาทในกล่อง เขาสามารถเล่าเรื่องของมันออกมาได้แบบสุดจริงๆครับ มันไปไกลกว่าที่เราคิดมากๆ เล่าเรื่องเข้าใจง่าย มีสัญญาชวนตีความเป็นช่วงๆ แต่ว่าถ้าไม่ตีความแล้วก็ดูไปตามที่หนังเขา present ออกมา มันก็จะได้รับ message ที่ตัวผู้สร้างอยากจะสื่อมากขึ้น
ตุ้มถูกหวยมาเหรอครับ
รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ
อีกอย่างครับที่ต้องชื่นชมเลยคุณใหม่ดาวิกาแสดงเป็นคุณตุ้มได้ดีมากๆ ดีแบบแบกซีรีส์ทั้งเรื่องได้แบบโอ้ถ้าไม่ใช่ใหม่ดาวิกา ผมก็ไม่รู้ว่าใครจะมาแบกเรื่องนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นฉบับซีรีส์ ส่วนฉบับหนังอันนั้นก็ขึ้นหิ้งไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับนักแสดงอย่างคุณลลิตา และอีกอย่างที่ต้องขอชื่นชมนะนั่นก็คือเรื่องการถ่ายทำเรื่อง production แม้เหตุการณ์มันจะไม่ได้เกิดขึ้นหลายที่ location ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ที่คอนโดของตัวละครเอก แล้วก็ห้องต่างๆในคอนโดนั้น เพื่อนข้างห้อง ห้องตำรวจ ห้องของคนเล่นยา location ไม่เยอะครับ แต่ว่าเขาสามารถเล่าเรื่องให้มันไปไกลมากๆได้ ซึ่งตรงนี้ผมโคตรซื้อเลย อีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง sound เรื่องเสียง เรื่องเพลง เขาไม่ได้เอา sound มา build up เราขนาดนั้น มันก็จะมีการให้ scene เล่นไป มี scene อารมณ์ที่ sound ไม่ได้เร้าเราขนาดนั้น แต่ทุกๆ ครั้งที่เขามี sound เข้ามาช่วยเราทำให้เรารู้สึกลุ้นระทึกเนี่ยคำว่าตลกร้ายเนี่ย มันไม่ได้ถูก present ออกมาแค่หน้าหนังอย่างเดียว แต่เสียงภายในหนัง เพลงภายในหนัง มันก็มีความตลกร้ายเบาๆเหมือนกันครับ เมโลดี้แบบตึ้งตื้อดึงตึงตึ้งอะไรประมาณนี้ครับ เจ๋งมากๆ โคตรชอบ ข้อเสียก็มีครับ ก็คือใครที่ดูฉบับหนังมาแล้ว แล้วอยากจะมาดูฉบับนี้เนี่ย มันไม่ได้ต่างจากฉบับหนังขนาดนั้นครับ พูดแบบนี้ดีกว่า มันก็แค่จะมีเรื่องของกิมมิคเล็กๆน้อยๆ เรื่องแฟนตาซีเข้ามาหน่อยๆ แบบ what if ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริง ๆ มีเรื่องแฟนตาซีใส่เข้ามาโอ้ผมพูดยังไงให้เข้าใจดีวะ คือใครยังไม่ดูอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ถ้าใครดูมาแล้วจะเข้าใจ ผมไม่อยากจะ spoil จริงๆ เพราะว่าเนื้อหาของซีรีส์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าพูดก็คือรู้ไปหมดเลยครับ คือยังไงก็รู้ยังไงถ้าโดน spoil ทีเดียวก็คือจบ สิ่งที่แปลกใหม่ภายในตัวซีรีส์ก็จะไม่น่าตื่นเต้นอีกต่อไป ถ้าผม spoil นะครับ แต่ถ้าว่าใครกลัวโดน spoil ก็ไม่ต้องไปอ่านคอมเมนต์นะครับ ก็นั่นแหละครับ ข้อเสียใครที่เคยดูหนังมาแล้ว จุดเริ่มต้น จุดกลางเรื่อง ความตลกร้ายต่างๆ นานาที่มันโผล่มาในซีรีส์ส่วนใหญ่มันก็จะโผล่มาในหนังไปแล้วนะครับ มันก็เลยในส่วนของฉากพวกนี้อาจจะไม่ใหม่มาก แต่ใด ๆ ก็ดีครับ ภายใต้ฉากพวกนี้ครับ พื้นหลังของฉากเนี่ยมันทันสมัยมากขึ้น มันก็จะมีเรื่องโควิด เรื่องอะไรต่างๆ นานาที่เขาใส่เข้ามาเพื่อให้มันทันสมัย เราก็จะรู้สึกได้รับรสชาติใหม่ๆเข้าไปเอง อาจจะไม่ได้ใหม่ถึงขั้นที่ว่าโอ้ไม่เคยดูมาก่อนเลย แต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องตลก หกสิบเก้า ที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับ ผมพูดแบบนี้ก็หวังว่าจะมีคนเข้าใจนะ ข้อเสียเอาจริงๆถ้าไม่เคยดูหนังมาก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ถ้าเคยดูหนังมาแล้วเออผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าใครที่คาดหวังว่าจะมาเจอความแปลกใหม่จากตัวซีรีส์แบบอยากให้มันแตกต่างไปเลยอ่ะผมว่าอาจจะต้องรอ slow burn นิดนึงเพราะว่าสิ่งที่แตกต่างมันจะอยู่ประมาณ อี พี สี่ อี พี ห้าละแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะนำพาไปสู่จุดจบที่ไม่ได้ต่างกับหนังสักเท่าไหร่ใครที่เคยดูหนังมาแล้วอาจจะต้องทำใจเรื่องนี้ครับเรื่องความแปลกใหม่ สุดท้ายนี้ครับเรื่องตลก หกสิบเก้า The Series คือซีรีส์ไทยน้ำดีอีกเรื่องหนึ่งที่กำกับออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมงานสร้างเหมือนจะเล็กๆแต่ก็เก็บรายละเอียดครบทุกเม็ดเลยครับ sound เสียง post production ก็ผ่านครับการแสดงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคุณใหม่ดาวิกาแสดงได้ดีอีกแล้วซีนอารมณ์เอ่ยสายตาที่ดูเป็นคนวิตกกังวลคนที่ต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะเอายังไงกับเหตุการณ์ต่างๆดีเนี่ยคุณใหม่ดาวิกานำเสนอออกมาได้ดีเหลือเกินและสำหรับคำว่าเรื่องตลก หกสิบเก้า เหตุการณ์ตลกร้ายที่เกิดภายในคอนโดห้องที่ หก ที่มันจะ flip เป็นเลขเก้าเนี่ยเขาก็ present คำว่าตลกร้ายออกมาได้ดีจิกกัดสังคมไปในตัวเออวันหยุดนี้ก็หาเวลาไปดูกันนะครับไม่เสียเวลาแน่นอนยังไงนี่ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่โอเคผมให้ผ่าน ก่อนจะจากกันถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะสัญญาว่าจะสร้างผลงานดีๆออกมาแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ